สรุปราคาผักวันนี้วันที่19มิถุนายน2568ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดใส่ใหญ่สวยเท่านั้นกวางตุ้งใบกิโลกร,รัมละ12บาทกวางตุ้งดอกกิโลกร,รัมละ16บาทกล่ำปรีแตงผลกิโลกร,รัมละ20บาทกล่ำปรีม่วงกิโลกร,รัมละ30บาทกล่ำดอกกิโลกร,รัมละ25บาทกล่ำปรีเขียวกิโลกร,รัมละ12บาท กลมปรีหัวใจกิโลกมละ25บาทคณะตน้นกิโลกมละ34บาทคณะยอดกิโลกมละ24บาทคณะฮ่องกองกิโลกมละ90บาทผักกาดขาวลุยกิโลกมละ19บาทผักกาดเขียวปลีกิโลกมละ10บาทผักกาดหอมกิโลกมละ45บาทผักกาดแก,ก้วกิโลกมละ55บาทผักกาดส้อยกิโลกมละ40บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ16บาทผักบุ้งไทยผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ20บาทผักบุ้งนากิโลกรัมละ40บาทตั้งโอกิโลกรัมละ100บาทผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ100บาทต้นหอมกิโลกรัมละ1 1 0บาทต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ40บาทผักชีไทยกิโลกรัมละ120บาทผักชีลาวกิโลกรัมละ70บาทผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ40บาทกรากผักชีกิโลกรัมละ200บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ80บาทใบกะเพรากิโลกรัมละ15บาทใบโหระพากิโลกรัมละ30บาทใบแมงลักกิโลกรัมละ20บาทใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ40บาทไอ้กุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ100บาทดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ70บาทดอกหอมกิโลกรัมละ60บาทใบมะกรูดกิโลกรัมละ55บาท ใบชาพลูกิโลกรัมละ40บาทต้นตะไคร้กิโลกรัมละ26บาทกระชายซอยกิโลกรัมละ50บาทกระชายหัวกิโลกรัมละ40บาทข่าอ่อนกิโลกรัมละ50บาทข่าแก่กิโลกรัมละ35บาทขิงซอยกิโลกรัมละ30บาทขิงแก่กิโลกรัมละ30บาทขิงอ่อนกิโลกรัมละ70บาทพริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ160บาท พริกกะเียงกิโลกรัมละ80บาทพริกกินดาเขียวกิโลกรัมละ50บาทพริกกินดาแดงกิโลกรัมละ65บาทพริกซุปฮอตเขียวกิโลกรัมละ55บาทพริกซุปฮอตแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ60บาทพริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ90บาทพริกยำขาวกิโลกรัมละ65บาทพริกยำเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกยำแดงกิโลกรัมละ110บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ50บาทพริกหวานเขียวกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานแดงกิโลกรัมละ70บาทพริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ80บาทพริกชีฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ120บาทพริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ250บาทพริกกินดาแห้งกิโลกรัมละ140บาทพริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ150บาทพริกชีฟ้าแห้งกิโลกรัมละ150บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ180บาทถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ40บาทถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ36บาทถั่วพูกิโลกรัมละ83บาทถั่วลันตาวานกิโลกรัมละ120บาทถั่วงอกกิโลกรัมละ30บาทลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ20บาทบวบงูกิโลกรัมละ26บาทบวบหอมกิโลกรัมละ20บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ20บาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ16บาท ชะอมกำละ15บาทดอกแคร์กิโลกรัมละ30บาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ10บาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ8บาทฟักเลนฟ้ากิโลกรัมละ120บาทมะระกินกกิโลกรัมละ20บาทปะรจีนกิโลกรัมละ40บาทมะเขือพวงเด็ดขั่วกิโลกรัมละ50บาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั่วกิโลกรัมละ46บาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละ26บาทมะเขือยาวกิโลกรัมละ30บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ28บาทมะเขือลิงกิโลกรัมละ24บาทมะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ14บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ28บาทมะเขือเปาะกิโลกรัมละ20บาทมะกะเทศราชินีกิโลกรัมละ50บาทมะกะเทศสีดากิโลกรัมละ38บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ70บาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละ25บาทมะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ30บาท มะละกอดิบกิโลกรลัมละบ2บาทมะละกอฮอลแลน์กิโลกรลัมละ23บาทแตงกวากลากกิโลกรลัมละบ8บาทแตงกวาอ่อนกิโลกรลัมละ26บาทแตงร้านก oh ิโลกรลัมละบ8บาทฟักทองทองอัมพายกิโลกรลัมละ24บาทฟักทองลายกิโลกรลัมละบ8บาทฟักทองเกษตรกิโลกรลัมละ24บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรลัมละ24บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ24บาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละ16บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ65บาทผักกเชดมัดใหญ่มันละ300บาทดอกสลิดกิโลกรัมละ1 0 0บาทผักหวานบ้านผักหวานป่ากิโลกรัมละ120บาทยอดผักปลางกิโลกรัมละ10บาทสายบัวลอกกิโลกรัมละ20บาทงอไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละห0ึบาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ13บาทหอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ45บาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ75บาทแครอทไทยกิโลกรัมละ22บาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ30บาทเห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ60บาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ50บาทมะเขือฟ้าเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ1 0 0บาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ130บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ0.8บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ2.2บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ3.4บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละ160บาทเห็ดค้อนขาวกิโลกรัมละ130บาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละ120บาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ64บาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ290บาทเห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ50บาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ40บาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ60บาท นอไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ1 1บาทนอไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ10บบาทนอไม้ดองกิโลกรัมละ30บาทข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ12บถึงบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ16กถึง1ิบบาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ30มบถึงาบาทถั่วลิสงสดถังละ10กิโลกรัมถังละ340บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางวีละ25่บาาทกล้วยน้ำว้าขาวน กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก400บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์กลาง550บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่750บาทต่อเข่งเข่งและ7หวีกล้วยไข่เจนทบุรีเบอร์เล็กวีละ15บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางวีละ25บาทกล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่วีละ50บาทจบการรายงานราคาผักวันนี้ต่อไปเราจะไปดูสถิติ ราคาผักชีลาวย้อนหลังไป1ปีอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ2567ปีที่แล้วนะครับสูงสุดอยู่ที่86บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมาเดือนกรกฎาคม2567สูงสุดอยู่ที่50บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับถัดมาเดือนสิงหาคม2567สูงสุดอยู่ที่54บบาทต่อกิโลกร,รัมนะครับ ถัดมาเดือนกันยายน2567สูงสุดอยู่ที่58บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนตุลาคม2567สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนพฤศจิกายน2567สูงสุดอยู่ที่60บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนธันวาคมนะครับท้ายปีนะครับส่งท้ายปีเก่า2567สูงสุดอยู่ที่60บบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปเดือนมกราคมนะครับ2568 ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสูงสุดอยู่ที่54บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนกุมภาพันธ์2568นะครับสูงสุดอยู่ที่40บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนมีนาคม2568สูงสุดอยู่ที่76บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนเมษายน2568สูงสุดอยู่ที่80บาทต่อกิโลกรัมนะครับถัดมาเดือนพฤษภาคม2568 สูงสุดอยู่ที่94บาทต่อกิโลกร,รัมนะครับนี่ก็คือสถิติราคาผักชีลาวย้อนหลังไป1ปีนะครับอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับท่านใดสนใจนะครับนำสามารถนำข้อมูลสถิติราคาย้อนหลังผักชีลาวไปปรับใช้ในการวางแผนเพ,เพาะปลูกนะครับว่า,าเดือนไหนช่วงไหนราคา,าสูงสุดเท่าไหร่นะครับก็ สามารถที่จะนำไปเป็นข้อมูลนะครับเพื่อให้ผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาดนั้นได้ราคาดีที่สุดนะครับก็ขอทุกท่านก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับผมนะครับมาฟังกันได้เลยนะครับผมนะครับหัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาดค้าส่งตลาด4มุมเมืองนะครับประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดปิกเนมเลยครับล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่15เมษายนนะครับกลางตลาดกลางสงการพอดีเลยนะครับก็เอาผักชีนะครับไป18กิโลกรัมนะครับเอาไปเอาไปน้อยมากนะครับ18กิโลกรัมนะครับที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปดูไปเห็นนะครับในไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผัก และรการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับก็อีกอย่างตัวเองนะครับทําสวนคนเดียวก็สามารถถอนและก็มัดกรมผักชีได้วันละวันละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไปถึงประมาณ17บเนิกาสามนาทีนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัด รถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับมาลองขายผักดูครับแนะนําผมหน่อยนะครับเขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสําหรับลานค้า โดยเปิดรอบต่อไป19นานิกาให้จอดรถรอ,อที่นี่ก่อนนะครับระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออกอแล้วก็สังเกตเห็นว่าอตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับหรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะเอาไปหาจากอีกตลาดก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับนอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผักกับรถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักง,งานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลยส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัวก็หรืออยากเอาเข้าไปขายเองข้างในลานหรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ19บนาิกาถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลานสำหรับรถพิกับเสียค่าเข้า350บาท ถ้าสัคสเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ10%รลด6ล้อ10ล้อก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับระหว่างจอดลอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผักกันอยู่ตลอดถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาดแต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาดเขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักง,งานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขยที่ทำงานตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละคือคนขนผักซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ6ถึงหกพันถึงแปดพบาทนี่แหละครับจำได้คร่าวๆแล้วเวลา ทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับรายได้ให้กับตลาดวันหนึ่งไม่ถึงร้อไม่ถึงร้อบาทแต่ที่ดู้ดเห็นเห็นคือพวกเขาขนผักหากขนไกลหน่อยผักเต็มรถก็จะได้เที่ยวรับประมาณ200ถึง300บาทเลยถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ 1500- ถึง3,000บาทโดยประมาณโอ้โหนะครับอาชีพขนผักในตลาดนี้รายได้ไม่ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับใครสนใจก็ลองลองนะครับลองลองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเหล่านะครับนะครับเป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับอันนี้เขาเขาคงไม่ได้ไม่ในมกผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับเคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับหลาย10ปีก่อนอ่าเขาก็ทําอยู่หลายปีนะครับนะครับก็มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับนะครับผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับนะครับเขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองลองนะครับลองลองไปไปไปสืบหาข้อมูลดูนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับรายได้ดีเหมือนกันแฮะผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขาเออน่าจะใช่นะครับตังวันละพันห้าไม่ต้องไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเขียนผักได้เลยนะครับรายได้ตั้งวันละพันกว่าบาทขึ้นนะครับโอ้น่าสนใจน่าสนใจ เอา,าว่าวกเขาเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับมีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคนถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่าผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็นเป็นตันขึ้นไปทำไมผมเอามา18กิโลกร,รมัมก็บอกเหตุผลไปตามที่เกินมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานแล้วก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทําสักทีวันนี้วันนี้ก็เลยตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มาตลาดบิ๊กเอฟเลยผมอยากจะเข้าไป,ไปดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขายให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย350บาทเข้าไปขายค่าน้ํา ค่าน้ำมันไปกับการจนบ,บุรีตลาดสีมุมเมืองก็800บาทแล้วละครับพอได้เวลา19เกนาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ดันผ่านเข้าด้วยเลยพอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่บูกรถให้เราจอดเข้าช่องจอดซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้ เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลยผมได้ช่องแคบหน่อยๆกระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอดกินที่มาหน่อยพอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไงก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลยผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบ เอาผักชีมาวางยังไม่ถึงสองนาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผักรายย่อยมาถามซื้อเอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขายผมก็เช็คราคาขายปีกและราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้วจึงแจ้งราคาไปแม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่เขาจึงบอกว่าเขาเพิ่งมาหัดขายวันแรกขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีกหนึ่งนาทีมีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคาผมก็แจ้งราคาไปเขาขอลดลงกิโลกรัมละห้าบาทเท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลดคงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆซึ่งผมก็มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆก็เลยขายให้ไปเข้าเหมาทั้งหมด18กิโลกรัมได้เงินมา1,260บาทเลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่า,ถ,าถ้าเราขายผักในรอบนี้ไม่หมดจะทำยังไง เขาก็บอกว่าวนใหม่คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับเขาก็พูดต่อท้ายว่าแต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้งวันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขายผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละ30บาทบ้าง35บาทบ้างและเราต้องไปส่งเขาที่4มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วยผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลยผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ70บาทถ้าผมไปทันรอบ1 7บเนิกาผมจะขายได้ กิโลกรัมละ120บบาทนี่คือที่คนขนผักบอกราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับสรุปคือผมเสียค่าน้ำมันลดไป800ร้อเสียค่าเข้าไปภายในตลาด350บาทก็รวมเป็น1ันหบาทผมขายผักได้1,260บาทก็คงเหลือเงิน110บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับก็จบเรื่องราวนะครับของเกษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็นมือใหม่หรือว่าหรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับอยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเออเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมีการเจรจาต่อรอ,องกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่ามัน มันพอจะเป็นลู่ทางที่จะของเกษตรกรนะครับที่จะนําผักไปขายส่งยังตลาดใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับนะครับก็อยากจะรู้นะครับว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทําได้แค่ไหนแค่ไหน,นรสรุปก็คือนะครับสรุปก็คือนะครับจากเนื้อหาจากเรื่องราที่ท่านนี้เล่ามาก็คือถ้าเข้าไปขายผักในในช่วงจังหวะ ในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้นนะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพงก็คือถ้าเข้าไปในรอบ17นาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับเขาก็จะขายผักได้กิโลกร,รัมละร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับร้อยยี่สิบสามสิบนะครับเขาก็จะมีกําไรสูงมากนะครับมีกําไรสูงมากนะครับ แต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้ารอบ17นาฬิกาเออไม่ใช่รอบเย็นนะครับ1ินาฬิกานะครับทีนี้พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบรอบอ่อิกานาฬิกานะครับทีนี้สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ19นาฬิกาซึ่งน่าจะมีรถขนผักเข้ามาเยอะมากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับนะครับอาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจนเหลือกิโลกรัมละประมาณหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใครขายได้ถึง80ก็ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ แล้วเจหรือว่า60นี้ก็ก็ก็แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะครับสรุปแล้วถ้าถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนําไปขายเองที่าดท,ที่ตลาดตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับนะครับก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นเป็นได้หลาย100กิโลกร,รัมถึง ถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่านะครับยิ่งถ้าเรา,าปลูกอ,อยู่อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลาย10กิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ยเรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไปแต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับหรือไม่ก็ไปหารับซื้อ ของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับบรรทุกเสริมไปด้วยนะครับนะครับก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได,ได้ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะครับ